มื้อนี้มากินปลาข่อนพี่น้อง ปลาข่อนปลาข่อน ปลาข่อนมันสิเป็นโตจังไดสิลองเบิ่งนี่ปลามันข่อนแล้วนี่ เออตอบมาเลยเหรอเว้ย ปลาเกยหลายอยู่ในวินนี่บ่ว่าแต่ปลาเหลือหน่อย ปลาเหลือหลายปลาเหลือหลาย ปลาข่อนเด้อพี่น้องเด้อมาเบิ่งปลาข่อนนำกัน หัวมาบวกเลยนี่
พี่น้องมากินปลาก่อนน้ำกันเด้อพี่น้อง
มาทางพี่ที่เราไปไปพี่น้องยังอยู่พุ่น สิหมานบ่นี่มารุ่นมารุ่นแล้วมารุ่นพี่แล้ว มารุ่นนี้มันสิหมานบ่นี่ สิหมานบ่ดอกวินนี่เอาคือดิ้นหลายแล้วคือออกได้วินนี่
ขันกับ ที่ที่ที่มาได้กินปลาก่อนนะ
นี่ปลาข่อนนี่มาเบิ่งปลาข่อนนี่ โอ้พูดถ้าพุ่นก็มีปลาข่อนคือกันหมานบ่ดอปลาข่อนนอไห้ คือเห็นดิ้นหลายๆไปใส่หมืด โอ้ยมันค้างาไหมวินโอ้ได้หลายตัวอยู่ไหแป๊วคุมาใส่ ปลาข่อนปลาข่อนพี่น้องปลาข่อน กินปลาข่อนมื้อนี้ ว่าแต่เต็มแหบ่เต็มแหปานใดซ้ำวิน นี่ ปลาข่อนปลาข่อน เออได้กินปลาข่อนเด้อมื้อนี้เด้อ
นี่ยายจะเอาใส่นี่ยายจะเอาไปล้าง
เอาใส่เข่งไปล้าง
ไป ยายจะเอาใส่เข่งยายจะเอาไปล้าง
โอเคโอเค น้ำบกจากน้ำบกจาก
น้องวินมาต้องเอาคู่เอาเข่งเลยลูก ยายจะเอาไปล้าง
น้ำบกจากนี่
พ่อคง พ่อคงให้เอา อันนี้มา
ฮะ เอาอย่างมา
นี่
ใส่เข่งก็ได้จะได้ไปล้าง
ใส่เข่งเลยเหรอวิน
แหละ
เดี๋ยวพวกเราจะเอาปลาขึ้นเยอะๆให้ได้เยอะๆเลย
เอาปลาขึ้นเยอะๆใช่เหรอ
หายมันข้างเงียงนี่วิน ขาเงี่ยงขาเงี่ยง เช้าออกทางนี้เรามีขาเงี่ยงเนี่ยโอ้ได้แล้วเว้ย ได้แล้วหนึ่งตัวนะครับ ปลาข่อนของเรา เอาไปให้มันอยู่ในบ่อโอ่งนี่ น้ำบกจากมันแล้ว ไอ้ ข้าอย่าง
พ่อคงที่ที่เห็นมังนี่ให้ ให้ให้ไพ่เล็ด
หาย
เนี่ย
เขาก็ว่าจะเลี้ยงปลาตอนฝนน้ำฝนมา ตอนนี้คือเขาจะเอาปลาไปไว้ที่อื่นก่อน เอาปลาไปไว้ที่อ่างก่อน
บ้านจะบูดก่อนเหรอ
ครับผม
ต้องคิดเลย
เออเออ เอ้ยมันบ่ได้กินเหงื่อหลายแล้วมันสิจะ